โอ๊ยทำไมบ้านรกจังเลยโอ๊ยห้องเรารกจริงๆเลย ประโยคนี้น่าสนใจไหมเวลาเราไปเจอเพื่อนๆบางคนเนี่ยโอ้โฮเขาบอกว่าบ้านเรารกหน่อยนะแต่เปิดเข้าไปคือเนี๊ยบมากเรียบมากเรียบร้อยมากเดาได้เลยนะครับอันนั้นน่ะมีความเป็น Tempo กับ Steel มากกว่า Dynamo Blaze อ้าวทำไมงั้นเหรอเพราะความรกของเรานั้นมันไม่เท่ากันครับมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเนื่องจากว่า Dynamo เนี่ยเป็นคนที่ชอบหยิบจับอะไรให้มองเห็นเยอะๆนะครับหยิบจับอะไรแบบมองเห็นกวาดสายตาไปขอให้เห็น ก็จะเป็นห้องที่แบบเรียกว่าของเนี่ยจะวางแผ่ๆเต็มเลยกระจายเต็มห้องแต่ว่าเขาจะรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือห้องเขาไม่ได้รกนะห้องเขาแค่กระจาย เขาเลยไม่ชอบเอาอะไรไปอยู่ในตู้ในซอกในซอยในลิ้นชักเพราะถ้าใส่เข้าไปปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะลืมเดี๋ยวมันก็จะหายไปส่วนเบลสครับสำหรับการจัดห้องของเบลสเน้นสีสันสนุกสนานมองไปปุ๊บบรรยากาศมันดีหาของง่ายไม่ง่ายอีกเรื่องนึงแต่ขอสีสันน่ารักสนุกสนานก่อน พอถึงเทมโปครับเทมโปชอบให้อะไรก็ตามอยู่ด้วยกันแต่ว่าเขาไม่ค่อยยอมทิ้งของเท่าไหร่เป็นคนที่ชอบเก็บสะสมทำให้เวลาของเข้ามาในห้องเรื่อยๆก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆห้องก็เลยจะแน่นๆหน่อยนะครับเรียกว่ารกไหมอันนี้แล้วแต่แต่ละคนส่วนสตีลครับเป็นคนที่ชอบจัดการนะก็จะจัดการจัดแจงครับเอามันใส่ตู้เอามันใส่กล่องเนาะจัดเรียงนะครับเวลาแขวนเสื้อก็ต้องแขวนไปหันหน้าทางเดียวกันแบบนี้เลยเมื่อแต่ละคนมีวิธีคิดของการจัดห้องที่แตกต่างลองดูครับว่า ในความเป็นจริงแล้วห้องเราเป็นการรกแบบไหนแล้วห้องเพื่อนเราเขารกแบบไหนกันแต่เอาจริงๆแล้ว ห้องใครห้องมันตัวใครตัวมันจัดห้องให้เป็นตัวเองนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดของสี่สหายตรงนี้ว่าคนเราไม่เหมือนกันดังนั้นการจัดห้องก็ต่างกันเช่นกันครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ